ตัวละครพ่อควรใส่เหรียญไหนดีนะครับเนื่องจากว่ามีคนขอกันมาเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่าประเด็นหลักๆเนี่ยเราใส่เหรียญอะไรเราต้องดู trait ของตัวละครและเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะบอกทั้งเหรียญที่ดีที่สุดกับออฟเหรียญด้วยเลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมเอาละอย่างแรกมาดูก่อนครับ skill ที่ 1 ของพ่อนะครับจะมีในส่วนของย่นอยู่ที่ 27%ถ้าเราใส่ 3 เหรียญจะย่นอยู่ที่ 20 หรือเรียกง่ายๆครับว่าประมาณสัก5วิ 5-6 วิประมาณนี้นะครับมันก็จะเหลืออยู่ที่ 20 วิโดยเฉลี่ย 20 วิประมาณนี้จบนะครับส่วน skill ที่ 2 นะครับมันจะมีในส่วนของ cooldown 41 วิ บวกอีก 20% นะครับก็เหลือสักประมาณ 30 เกือบ 35 วินั่นเองหลังจากที่เราดูเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า skill ที่ 1 20 วิ กับอันเนี้ย35 วิโดยเฉลี่ย ดังนั้นยังไง skill 1ก็ย่นดีกว่า อันดับต่อมานะครับก็คือเมื่อใช้ skill ที่ 1 ตอนที่มีคนดึงธงเมื่อไหร่คนคนนั้นจะติดในส่วนของการติดสั่นครับดังนั้นไอ้ skill ที่1เนี่ยผมมองว่ามันเป็นโจทย์หลักของตัวนี้นะครับอันดับต่อมานะครับเมื่อทุกครั้งที่โดนโจมตีจะย่น skill ที่ 1 เห็นไหมครับว่า 5% เอาละหลังจากที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่า skill 1แล้วทีเนี้ยสายโล่เราก็ต้องดูกัน2แบบว่าเอ้ยไอตัวพ่อเนี่ยมันเป็นโล่แนวฆ่าหรือเปล่าและ skill ไหนที่ฆ่าได้แล้วก็ในส่วนของพ่อเนี่ยควรใส่ op เหรียญอะไรหลักๆเราก็มาดูนะครับว่าถ้ามีคนดึงธงเมื่อไหร่จะเด้ง Attack 30% เลยทันทีนะครับในส่วนของเลือดก็คือจะเด้งด้วยเมื่อตีคนที่ติดสั่นในส่วนของ def นะครับก็จะเป็นในส่วนของลด damage เมื่ออยู่ในธงนั่นเองดังนั้นไอตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้ง ตีเกาะและเลือด ได้ทั้งหมดถ้าใครไม่ซีเรียสอย่างละ3ก็ได้หรือถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของตี4เกาะ4เลือด1ก็พอแล้วถ้าถามผมนะ อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาคุยละหลังจากที่อธิบายเนาะถ้าถามผมเนี่ยเซตไหนดีที่สุดอันนี้คือ ออกตัวว่าส่วนตัวเองนะส่วนตัวคิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดแบบไม่น่ามีอะไรสู้ได้เพราะเมื่อกี้ก็อธิบายอยู่ว่ามันเป็นเน้นที่ skill ที่1ก็คืออันนี้ครับ โดนตีย่น2โดนตีย่น2ก็คือจาก 5% จะลดที 9% ทันที บางคนมองภาพไม่ออกเนาะก็คืออย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าเวลาเหลือสัก20วิโซโลตี1ชุดตอนที่เราล้มลงอะครับปล่อยให้มันตีได้เลยอะนะเราโดนตี1ชุดอยู่5ฮิตครับ5ฮิตคูณไปครับ 45% 45% ลดก็น่าจะเหลือสักประมาณ10วิอะครับจบเลย โอเคป่ะแต่ถ้าคุณไม่มีเหรียญไอ้2เหรียญเนี้ยถ้าไม่มีนะครับใส่เหรียญอะไรดีผมก็จะมองว่ามันก็เป็นสายโล่ที่ฆ่าได้นะมันสายโล่ฆ่าได้เน้นๆที่ skill ที่1อะครับขนาดนี้กะโดนทีเดียวยังลดเกินครึ่งหลอดเลยนะครับที่ผมเล่นมานะเกินครึ่งหลอดไปเลยนะ ดังนั้นถามผมเนี่ยมันก็ยังเป็นสายโล่ที่เป็น damage อยู่ดีถามว่าสายโล่ damage ควรใส่เซตไหนดีถามผมก็สายไคโดนี่แหละ เหมือนเดิมเลยอ่ะแต่แค่ว่าเอาเหรียญไคโดวิ่งออกเป็นในส่วนของไคโดตัวอื่นมาแทนหรือว่ากลุ่มร้อยอสูรตัวอื่นก็ได้ อาจจะเป็นตัวซาสกิที่เป็นอีเวนต์ก็ได้หรือว่า ตัวไหนก็ได้อ่ะขอให้เป็นกลุ่มร้อยอสูรเถอะอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้แล้วกันเนาะ แจ็คอันนี้ซาสกินี่ซาสกินี่เห็นป่ะ เมื่ออยู่ทีมลดอันนี้อีกก็ได้นะครับแล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่อันนี้ Perfect Dodge ย่น skill 1ก็ได้นะครับแล้วก็ไอตัวนี้ฮูฮูย่น skill ที่2เมื่อใช้ skill 1ย่น skill 2ก็ได้เพราะว่า ตัวข้อมัน skill 1บ่อยนะครับหรือ ใส่แบ็ก มาเรียก็ได้ครับแบ็กมาเรียเมื่ออยู่ในธงจะย่น skill 1เลยทันทีอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าที่ย่นสัก21วิเนี่ยมัน 20% แต่อันเนี้ยถ้าอยู่ธงเมื่อไหร่มันย่น30เลยเว้ยก็คือย่นสัก9วิอ่ะเหลือสัก 18-19 วิอ่ะถ้าโดนโซโลตี1ชุด ทันทีเลยนะไม่เกินเมื่อกี้บอก10วิเนาะอันนี้มันจะเหลือสักแบบ 7-8 วิเลยอ่ะทันทีคือแบบ เป็นตัวที่ skill 1รัวๆเช่นหรืออีกตัวหนึ่งก็ให้บอกก็คือตัวคิด ถ้าโดนคิดตีธรรมดาแบบรัวๆนะทีเดียวอ่ะ skill วึบมาเลยครับขนาดเซตโต้ยังมาครับตัวนี้ก็มาเช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเหรียญและส่วนของ op ก็บอกครบแล้วนะครับเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมีคนถามว่าเอาแล้วถ้า ไม่มีเลย ใส่เส้นไหนดีนะครับอ่ะถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นลูฟี่ก็ได้มัน เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วไง <laughs> ครับไอสาวฟี่ไอพวกฟี่ไอเนี่ยไอฟี่นิกะเพราะว่า มันคือไอดีใหม่เส้นเหรียญมันมีไม่เยอะ ดังนั้นก็ต้องทำใจนะครับเช่นตัวนี้ ไอฟี่อ่ะไอพวกฟี่ทั้งหลายอ่ะใส่ไปเถอะคือ มันไม่มีทางเลือกว่ะ <laughs> แต่ผมไม่แนะนำที่สุดเลยนะครับก็คือสายโล่แนวถึกเนาะเช่นแบบเนี้ยสายแนวถึกไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าแผ่นปัจจุบันสายโล่แนวถึกมันอยู่ไม่ได้ครับมันไม่ใช่แบบ โดนตีเท่าไหร่มันก็ไม่ตายอ่ะคือมันไม่ใช่แบบนั้นไงมันโดนตายได้ดังนั้นดีที่สุดคือฆ่ามันเลยนั่นเองนะครับผม